ซ่อมเป็นแสนก็ไม่พอถ้ามือใหม่ไม่รู้เรื่องนี้ จากการศึกษาหาความรู้ของวินคาในช่วงที่ ห้า ปีที่ผ่านมาผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ให้คำแนะนำว่า ถ้าคุณอยากจะซื้อรถเบนซ์มือสองโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล om651 ที่ประจำการอยู่ในรถเบนซ์ E-Class C-Class อย่างเช่น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาตลาดรถพวกนี้นะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เนี่ยราคามันดีมากๆเลยจากป้ายแดงนี่สามล้านสี่ล้านวันนี้ราคาหลักแสนก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องรู้ คลิปนี้ผมได้รวบรวมปัญหาของ เจ้าเครื่องยนต์ om651 ดีเซลที่เลื่องชื่อของค่าย Mercedes-Benz ที่ผลิตระหว่างปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นั้น มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเพื่อจะได้เป็นความรู้ก่อนที่จะซื้อ ไม่อยากซ่อมเป็นแสนหรือว่าไม่อยากซ่อมหลายแสนต้องดูว่ามันมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ โซ่ timing สะพานดันโซ่ โช้คอัพโซ่ ประเก็นฝาวาล์วน้ำมันเครื่อง หัวฉีด มู่เล่หน้าเครื่องสายพานลูกรอกออยเครื่องออยเกียร์ เสื้อกรอง ฐานกรองน้ำมันเครื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะ เจอแน่นอนเจอแทบทุกคัน เพราะว่าเป็นรถมือสองที่ใช้งานมาสิบกว่าปีแล้ว โดยเฉพาะเลขไมล์ ที่เยอะๆ อย่างเช่น สองแสน สามแสน และเจ้าของไม่ได้ซ่อมไม่ได้ดูแล อย่างเพียงพออย่างถูกต้องนี่เจอแน่นอน โดยเฉพาะหัวฉีดนะ หัวฉีดเปียโซสี่หัวเนี่ย ประมาณหัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชม ถ้ามันพังหัวฉีดตันหัวฉีดแตกสี่หัวเนี่ยว่ากันเป็นแสนนะ อันนี้ก็คือในส่วนของเฉพาะหัวฉีดอย่างเดียว และนอกจากนั้นเราก็จะมาเจอพวกโซ่ timing สายพานดันโซ่โช้คอัพโซ่ประเก็นฝาวาล์วน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องก็ประมาณ ห้าพัน แล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องรู้เพราะเป็นรถมือสอง และผมก็ได้รวมมาแล้วมาแล้วว่า ถ้าคุณจะ เตรียมเงินสำรองซ่อมโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยคุณเตรียมเงินประมาณ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทบวกลบนะ ถ้าคุณโชคร้ายคุณก็จะเจอหัวฉีด แต่ถ้าหากว่าคุณโชคดีเขาซ่อมมาแล้ว คุณก็จะรอดไป แล้วก็เก็บเงินไว้ใช้ในการดูแลส่วนอื่น เพราะว่าปัญหาการรั่วซึมเนี่ยรับรองว่าเจอแน่นอน เพราะส่วนใหญ่ดีเซลเนี่ยเจอปัญหานี้แทบทุกคัน